ตอนนี้เราจะทำการแกะ อัดวิดีโออยู่นะครับ นี่เราทำการแกะโน้ตบุ๊ก Dell เออไม่ใช่ Dell นะครับ ASUS
เอสุดเอสุด
พัดลมเสียงดัง
นี่ตัวนี้ไม่มีแม่เหล็กว่ะ ดูดน็อตเนี่ย ไม่มีวะ
น็อตกี่ตัวเนี่ย
หึ
น็อตกี่ตัวเนี่ย
ไม่ว่าเยอะอยู่
เยอะเหมือนกันนะเนี่ยน็อตเนี่ยนะ
เยอะอยู่นะ อืม ไม่มีตัวดูดเดี๋ยวหาตัวดูดก่อน อ๋อ ไม่ดูดเลยวะ เอานี้ก่อนแล้วกัน
ยาวเหมือนกันเนี่ยแหละ
เยอะไหม ยาวมานะ
ยาวมาเลย แกะฝาหลัง ASUS
อ่ะ ทำไมตัวหนึ่งสั้นวะ
แสดงว่ามันเคยแกะมาแล้วหรือเปล่า
ตัวนี้ยาวตัวนี้สั้น
อืม ASUS
อืม
โมเดล จี แอล ห้าห้าสอง เจ อันนี้แรมเพิ่มใช่ไหม
อืมแรมเพิ่ม
โอ้โหแม่รื้อทั้งยวงเลยว่ะ
ช่วง น่าจะใช่แล้วมั้ง
นี่กันเนี่ย
โอเคมันอยู่นี่เลยเนี่ย
มันอยู่นี่ไงพัดลมอ่ะ
อืม อืม มีตัวสั้นตัวเดียวคือตัวนี้
อืมมันแปลกว่ะมันสั้นตัวเดียวว่ะ
อืมตัวยาวโอเค จะได้จำง่าย นี่
โคตรเสียวเลย
อืม
เลย
อันนี้แค่ขันเฉย
สต็อปเลยเนี่ย
สต็อป
ติดก็ติดจริงๆออกก็ออกง่าย
ดึงเลยใช่ไหมดึงปึ๊กเลยใช่ไหม
ลองดูอยู่วัน
มันตรงกลางว่าเนี่ย
มันเป็นสลักปักออกเลย
ต้องถอดแรมออกไหม
นั่นดิ ออกแม่งหมดเลยนะ
เอาต้องใส่ให้เหมือนกันเดิมนะสีอ่ะอย่าสลับสีนะ บูทไม่ขึ้นนะมั้ง
จริงนะ
อืมมันเช็คสีได้
โอ้โห
ติดไหม นี่ มันจะทำไมไม่หลุดวะ อ๋อมีน็อตตรงนี้เหรอ
นี่ว่า
อืมนั่นไง
เออใช่
อ๋อน็อตน็อตตรงนี้ด้วยนะ
อืมมีซ่อนอยู่นี่เอง
อืม อืม
เอาเล็บไปเหรอ
โอ้ใช่ใช่ ต้องแกะตรงนี้เนี่ย
เอาปิ๊กมา
อืม
นกทะเบียนอะไรขนรักสินอะ
มีตั้งเยอะ
เอาคันนำหน้าสุดสิ
คันน้ำหน้า
อืม ต้องคันนำขบวนแล้วอยู่แล้ว วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้อ่ะ
อืม
ยี่สิบสอง
แรม ข้างขึ้นเท่าไหร่ข้างแรมเท่าไหร่เราต้องดูไง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาต้องขนาดนั้นสิว่าจะเอา
ตัวดูดว่าตัวนี้ <laughs> สุดยอดสุดยอดเครื่องมือ
สุดยอด
อ่ามันแน่นแล้ว
ดึงมัน
ใช่ไหม
ใช่ดึงมาหามนัดเนี่ย
เฮ้ย
เอาขาดแล้วเนี่ยห่างไว้
ขาดแล้วนะ
อืม ดึงต้องดึงไปดึง
อืม ติดตรงนี้วะ
น้ำแพด
อืม ติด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 ไม่ได้เผื่อมีน็อต
น็อตไหม
มันจะมี
หล่นอะไรหล่น
น็อตตัวนี้
ตกไปแล้วน็อตนั้น
ตกแล้วนอนมันไม่ครบ
หรือ น็อตตัวนั้นเนี่ย
อืมมีครบช่างแม่ง โอ้โหไม่ตกติ๊ก โอ้สายแพรเต็มเลย
อืม ถ่ายไว้ ถ่ายไว้
ยากนะอย่างเงี้ย
ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วอัดอยู่
นี่
อืม
เย็ดเค
นี่ป่ะเนี่ยที่มันเข้าไปทำให้มันดังวะเนี่ย
เออวะ กระดาษแน่เลยวะ
อืม
ไหน
เนี่ยเนี่ยสติ๊กเกอร์เนี่ย เนี่ย
โอ
โอ้ใช่เลยกระดาษจริงด้วย
้ใช่แน่เลยวะ
กระดาษ กระดาษซีเรียลตก
อืม
นี่สาเหตุ
หมดกาวหมดสภาพ
สาเหตุนั้นลมเสียงดังจบใส่คืน
อืม
ใส่คืนไปเดิม
นึกว่าพัดลมเสีย
เสียแล้ว โอเคจบ
จบข่าวเนาะ
จบข่าว